ผู้ประกันตนม สามสาม ม สามเก้า ควรรู้ สิทธิประโยชน์เงินบำเหน็จบำนาญชราภาพได้รับเดือนละเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินชราภาพ ที่ผู้ประกันตนม สามสาม และม สามเก้า ควรรู้ เมื่อสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน จะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญเดือนละเท่าไหร่ ก่อนเข้าไปฟังรายละเอียดฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำนักงานประกันสังคมได้กล่าวถึงผู้ประกันตนม สามสาม ม สามเก้า ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพ คือผู้ประกันตนที่อายุครบ ห้าสิบห้า ปี และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ซึ่งจะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน หรือเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อน ต้องดูว่าส่งเงินสมทบครั้งแรก จนถึงอายุครบ ห้าสิบห้า ปี ส่งเงินสมทบมาแล้วกี่เดือนสำหรับผู้ประกันตนม สามสาม หากส่งเงินสมทบ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เดือน หรือไม่เกิน สิบห้า ปี จะได้รับเป็นเงินก้อนหรือเงินบำเหน็จชราภาพ ส่วนผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือ สิบห้า ปีขึ้นไป จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน รับไปตลอดชีวิตนะคะ โดยคำนวณเงินบำนาญชราภาพได้ที่สำนักงานประกันสังคม โดยจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณ ซึ่งแต่ละคนก็จะได้รับแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เช่น เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่น บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ สองพัน บาท เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รับบำนาญชราภาพ สองพันสี่ร้อย บาท เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับบำนาญชราภาพ สามพัน บาท ส่วนผู้ประกันตนม สามเก้า จะคำนวณจากฐานเงินเดือนสูงสุด สี่พันแปดร้อย บาท หากส่งเงินสมทบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับบำนาญชราภาพ เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนไปตลอดชีวิต หากผู้ประกันตนม สามสาม ส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แต่ยังเป็นสมาชิกคือ ยังทำงานส่งเงินสมทบต่อเนื่อง รวมถึงผู้ประกันตนม สามเก้า ที่ยังคงส่งเงินสมทบต่อไปอีกในทุก สิบสอง เดือน สำนักงานประกันสังคมจะบวกเพิ่มให้อีก หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีเงินบำนาญชราภาพ คือการประกันบำนาญชราภาพ กรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิต ก่อนรับเงินบำนาญครบ หกสิบ เดือนหรือ ห้า ปี ซึ่งเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ตกเป็นเงินมรดกได้ โดยการปรับสูตรการคำนวณใหม่นำ หกสิบ เดือนเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยเดือนที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญไปแล้ว เช่น รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่ สี่พันแปดร้อย บาท รับไปแล้ว สิบ เดือนและเสียชีวิตลง เดิมทายาทจะได้รับเงินบำเหน็จ สิบ เท่า คูณด้วยเงินสมทบที่ได้รับเดือนสุดท้าย เท่ากับทายาทจะได้รับเงิน สี่หมื่นแปดพัน บาท แต่กฎหมายใหม่จะได้รับเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งกฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า ส่วนทายาทผู้มีสิทธิ์ได้แก่ บุตร คู่สมรส และบิดามารดา สำหรับคู่สมรสต้องมีทะเบียนสมรส และเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ส่วนกรณีผู้ประกันตนที่สถานะโสดไม่มีบุตร ไม่มีคู่สมรส และบิดามารดาเสียชีวิต สำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาตั้งแต่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือไม่ ถ้าไม่มีก็จะพิจารณาถึงพี่น้องร่วมมารดา หรือพี่น้องร่วมบิดา หรือถ้าไม่มีพี่น้องก็อาจจะพิจารณาถึงลุงป้าน้าอา หรือถ้าไม่มีก็อาจจะต้องดูถึงปู่ย่าตายายนะคะ ผู้ประกันตนสามารถเขียนพินัยกรรมได้ว่าจะยกเงินบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพให้ผู้ใด โดยสำนักงานประกันสังคมไม่มีแบบฟอร์มให้ แต่สามารถทำขึ้นมาได้ โดยให้มีข้อความที่ครบถ้วน เช่น เขียนแบบพินัยกรรม ก็เป็นความคืบหน้าของเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพนะคะ ของผู้ประกันตนมสามสาม มสามเก้า ซึ่งหลายท่านนะคะก็คงจะอยากรู้ว่า ในกรณีที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จ หรือเงินบำนาญ และจะได้รับเดือนละเท่าไหร่ ซึ่งคลิปนี้ก็มีตัวอย่างการคำนวณที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ